มากันแล้ว คราวนี้มาฟาร์ม เอ สี่ ดูซิจะได้ไหม ไป ไป หืม แสงนี่นะ แยงตา หนวดเริ่มยาวแล้วเว้ย เดี๋ยวต้องตัด อืม จะเจอไหม ถามว่าวิ่งเปิดแท็บทำไม เช็คกล่องครับ เผื่อมีใครเอากล่องมาแอบ อัพแพดมานี่มันบั๊กนะเนี่ย ดูดิ ถ้ามีคนมันจะไม่มองกันทะลุได้หรอวะ แพดปืนมาบั๊กเกิด กองอากาศ โควิด อืม ทั้งเซิร์ฟมีผม on อยู่คนเดียวเองนะเนี่ยตอนนี้นะ ไม่ใช่คนไม่ค่อยเล่นหรือว่าอะไรนะ เซิร์ฟไว้ทำงานครับ ถ้าถามว่าผมตัวผมเนี่ยไม่ทำงานกันล่ะ <laughs> ผมเป็นโควิด กักตัวยาวสิบวัน ก็เลยได้มีเวลามานั่งฟาร์ม จุดสี่ห้า drop เยอะนะ ขอปืนพี่เบหน่อยดิ ฟาร์มเรียบร้อย ฟาร์มปิดประตู ชอบสีดำ เฮ้ อืม มีไหม เกงและเลแบน ตัดผมเลยแล้วกัน อะไรเนี่ย อยู่ๆก็ตัดผม โกนหนวดด้วย เสียงหนาวนี่มันกระเส่าจริงๆ อ่ะ เก็บไปขายฮะ สามห้าเจ็ดได้ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย ปึ๊บ อืม สกิลปืนพก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ แม็ก เอ เค มีกระสุนไหม ใส่ไปก่อน เกาะอ่อน ปึ๊บ เอส วอล ทูน่า อืม ข้างล่างน่าจะมีโอกาสเจอมากกว่า ฟาร์มนี้ก่อน แดดมันจ้าซะเหลือเกิน อืม อะไรกันนี่หืมหลุมดำหรืออะไร มันคืออะไร เงา พญานาคเหรอ หืม พญานาคใช่ไหม น่ากลัวว่ะ อืม ปึ๊บสวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม ใครเข้ามารายงานตัวสิ
คนเดียวเลยเหรอเต้
ไอ้เหี้ยสวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีครับ เพียวๆคนเดียว เอ สี่
แน่นอน
ใช่วะเออใช่ใช่ใช่
ทางเซิร์ฟมีคนเดียวด้วยตอนเนี้ย
พูดจริงดิ
ใช่
เพลิน
อย่างว่าแหละครับ คนเป็นโควิดเนี่ย ชาวบ้านชาวช่องเขาทำงานกัน
อ้าวสรุปเต้รอบสองจริงเหรอเนี่ยหรือว่าหรือว่ายังไงนะที่
อืมรอบสองจริงดิพี่
เอ้ยรอบสองมันตอนไหนวะแล้วเต้ก็ไม่ได้แทบจะไปโผล่ไปไหนเลยนะ
ไปโผล่ที่โรงพยาบาลไงเอ็กซเรย์ปอดแล้วมันไปนั่งรวมกับคนเป็นนะ
ไอ้ย่าแล้วทำไมเขาไม่คัดแยกวะ
เรียกว่าคัดไหมมันก็คัดแหละพี่แต่พื้นที่พื้นที่มันว่าไงมันแออัดว่ะ
โอ้ตายแล้วเรา อ๋อ คือคือต่อให้อยู่ห่างกันสักสิบเมตรแล้วถ้าลมพัดมาก็เรียบร้อย
มันก็ ใช่โหพัดลมตัวเบ้อเร่อเลยแล้วเขาไอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ได้ ไอ้นั่นนั่งต้นลมก็เรียบร้อยอ่ะ
ม่านม่านกันแดดอ่ะเออแล้วมันเป็นเต็นท์อ่ะมันก็ปิดอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไอ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะแผงกั้นระหว่างคนไข้กับหมออ่ะ
อ่า
และแทนที่มันจะโล่งไม่ก็กลายเป็นพื้นที่อับไปทั้งนั้นนะ
แค่นั้น อ่ามันก็ถ่ายเทให้ลมพัดลมเพลมตีวนกันก็เรียบร้อยคนละรอบสอง
อืม อยู่ในนั้นแหละ
เออ
เพลิน
เป็นวนไป
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเต็มเต็ม
เออ อันนี้คือคือยังไงสรุปนี่คือลมครั้งนี้ด้วยน่าจะเดือนหนึ่งถูกไหม
ใช่
ได้ต้องทำอะไรกันแล้ว งานเงินต้องทำแล้ว
อืมลาออกเลยมั้งให้พี่
เงินเดือนเขาให้ไหม อ๋อโอเคโอเค แล้วเมื่อคืน หลับใช่ไหม
ใช่
เออเพราะตัวละครยังอยู่นิ่งๆเลยนะพอเออมันดี
ว่าผมไปไวมากเลยพี่ผมขึ้นเตียงไปไม่ถึงสามนาทีเลย
ใช่ใช่เป็นคนหลับง่าย
เมื่อก่อนไม่เคยเป็น
แล้วมัน เป็นเพราะว่าอย่างนี้ไม่เต้เหมือน ด้วยความที่มันเหนื่อยง่ายหอบง่ายแล้วร่างกายมันอ่อนเพลีย
ไม่เป็นนะ
ต้องไปเช็คเช็คตับนะ รู้ใช่ไหมว่า เวลาเราอ่อนเพลียเนี่ยมันจะเกิดจากตับที่ไม่ดีหมายถึงว่าอาจจะเกิดอาการตับอักเสบหรือว่าตับมีปัญหาเนี่ยทำให้เราเพลียแล้วเหมือนกับง่วง
อืม
อ่อนเพลียอ่อนล้า
แล้วหมอก็เจาะเลือดตรวจอะไรหมดแล้วนะล่าสุดที่ไปเช็คปอดอะปกติ หรือต้องไป <laughs> เจาะเลือดตรวจตับอีก
น่า นั้นนั้นก็น่าจะเป็นในส่วนของการที่เต้นอนเป็นเวลา ช่วงแต่คราวนี้พอเป็นอย่างนี้บ่อยเข้าไปเข้าพอสักสามทุ่มเนี่ยเต้ก็จะมีอาการเริ่มตามเหนื่อยแล้ว เออแบบลืมเนี่ย พอหัวถึงหมอนแป๊บนึงก็เรียบร้อย
อืม
ของพี่เป็นมานานแล้วไอ้ไอ้หัวถึงหมอน พี่เป็นคนหลับง่ายแบบแบบเด็กแล้ว หัวถึงหมอนรับเลยถ้าไม่เอาเลยมาดูดิมาดูนะนั่งหลับแบบแป๊บเดียวแต่แม่งหายลืมตาเช้า เออแต่ไม่ค่อยฝันด้วยนะ
ไม่ฝัน
คือคนไม่ค่อยฝันเลย
ตื่นอย่างเดียว
อ่า หลับตา มันคือหลับแล้วก็มันก็คือลืมตาแค่นั้นเลยมีแค่นั้นเลย
ใช่มีแค่นั้นเลย
เหมือนเหมือนเหมือนเราเออใช่มันอย่างนั้นเลยพี่หลับตาแล้วลืมตาเข้าใจไหมหลับแล้วลืมอ่ะเออนั่นแหละอย่างนั้นเลย ไม่ฝัน แต่แต่ว่าก็มีนะแต่ว่าเคยฝันแหละแต่ว่าฝันนานๆ คือพี่หลับอย่างนั้นเลยเต้เนี่ยเหมือนกลางคืนเนี้ยประมาณเที่ยงคืนเนี่ยหลับ ว่าก็คือใครมาปลุกตื่นหกโมงอะไรเงี้ย เอออย่างนี้เลย อย่างนั้นแล้วนัดเมื่อกี้เราแพ้ก็ตื่น
อืม
เออไม่ไม่ ตีเร็วมาก เช้า แล้วกล่องเรา เต้ฟาร์มแล้วเต้จะเอาของไปไหนเนี่ย
กล่อง
ที่เดิมเหรอ
มีกล่องอยู่ใช่
ใคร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 ทำไว้ให้อะกล่องอะ
เมื่อวานพี่เหม่งมาทำไว้ให้ห้ากล่องแล้วก็ไปปล้นไอ้กล่องของ เอ สี่ ได้อีกสองกล่อง
โทษแล้วมันรู้ตำแหน่งของมันยังไม่รู้ใช่ไหม
อย่าง โคตรหาของแม่งอย่างแน่น
กล่องมานะ
ใช่โคตรเยอะมีคีย์การ์ดสองใบด้วย
เมื่อวานเหรอตอนไหน
ใช่ เมื่อวานเล่นกันช่วงบ่ายๆนี่แหละ
อ๋อแล้วแล้วมันพลาดยังไงวะเนี่ย
มันไปวางไว้แถวริมกำแพงแล้วพี่เหม่งเขาเดิน ฟาร์มเดินดูนั่นนี่อยู่เดินไปเตะกล่องทางนั้นน่ะ
หลอยซะ
โอ้เรียบร้อยฮะแน่นๆเลยระเบิดเกือบยี่สิบลูกอะระเบิดวาง ยี่สิบกว่านู่นมั้ง กระสุนปืนโหเต็มลังอ่ะ
เอาเป้นะ เลยนะ แต่น่าจะเอาป้ายไปปักที่มันที่มันวางกล่องแตง นึกออกว่าสมมติกล่องอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอากล่องไปแล้วก็ปักป้ายไปด้วยแล้วมันเขียนว่า thank you แล้วปัก แม่งคงมาเห็นไหมงูฮา
ไม่ได้เดี๋ยวแม่งย้ายมันมีพวกมันมีพวกมีอะไรอยู่สงสัยมันประมาทเองแหละคิดว่าไม่มีคนมามันเลยไม่ฝัง
แต่โดนหลอกนะ อ๋อได้ประวัติยากย้าย
กล่องมันมีสองกล่อง กล่องหนึ่งอยู่กำแพงอีกกล่องหนึ่งอยู่ปากทางเข้าเรือดำน้ำเลย เออตรงพุ่มที่มันมีร่องหินเล็กๆอ่ะ มีพุ่มเดียวเลยก่อนเข้าเรือดำน้ำอะ
ก่อน อันนี้เหรอเรื่อง พี่ก็จะเข้าไปจากตรงนั้นเดี๋ยวฝั่งไหนถ้าเราเข้าทาง ล่างข้างบนเป็นทางช่องเรือน้ำขวาหรือซ้ายทางที่พี่มาใช่ไหมเข้ามาตรงนั้นนะ
รูหนึ่งอ่ะ
ไม่เห็นปะ ไม่ไม่ไม่ใช่ พอเราออกจากสมมติเราจะออกไปทางทางเรือน้ำอ่ะ มันมีออกซ้ายก็ออกขวาออกตรงไหน
อ่า ซ้าย
ออกซ้ายคือทางที่ไปบังเกอร์แต่ออกขวาคือเป็นเกาะกลางๆหน่อยถูกปะ
ออกซ้ายโอ้โหบล็อก
อ๋ออ๋อตรงนั้นเลยมันตรงทางออกเข้าใช่ไหม
ใช่
ตำแหน่งก็ตีนดีที่สุดพิเศษ
เตะตีนแตกเลยแล้วทีนี้ให้อ้นมันมางัดไงงัดแกะกล่องจะดูของข้างในไอ้อ้นลากกล่องมาแอบตรงไอ้ข้างๆเรือดำน้ำรูหนึ่งอ่ะมันจะเป็นพุ่มๆไอ้อ้นลากเข้ามาเอ้ามีกล่องหนึ่งไอ้
ตอนต้องกดแท็บถูกป่ะถึงไม่เห็นขึ้นมาอีกใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ
นี่พี่เห็น
แน่น
skin ไอ้นี่เอ้ยไม่ใช่แหมเรียก skin ปืนใหม่อ่ะลายตะเบะ
เห็นแล้วปืนบล็อกอะดูเมื่อคืนเมื่อคืนไงก็เต้หลับแล้วพี่ก็ไอ้ต้ามั้ง
เออ
พอเข้าเฟิร์สปั๊บไอ้ต้าเขาก็ไปดูปืนปืนปืนดูแล้วมีติวะ บล็อกแม่งโคตรมีมิติเลยอะ
ใช่
ส่วนตัวมอสมีมิติไอ้สวยไหมไม่รู้นะแต่มอส
สวยพี่สวย
เงา มีร่องมีซ้ออะไร สวย อันเดียวนะที่เห็นนะที่เหลือไม่ได้เห็นนะ แล้วก็เมื่อวานเข้ามาเกมพอ เข้าปั๊บ เว้ย แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวอาคารคาร์บินอ่ะเริ่มออก มันนี่
เฮ้ย เอสี่น้ำหายไปไหนวะ
ลงแล้วสวัสดีครับพี่ต้น
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีน้ำหายน้ำเล่
ไหนวะ
ไปดูมาดู สีน้ำมี
น้ำอะไรอะ
อ๋อมีอยู่มีอยู่มีอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะมันเป็นใบพายน้ำอ่ะ
มีน้ำ อะไร หายไปไหนอ่ะ
อ๋อที่มันบั๊กอะไรของมันวะเนี่ย
แล้วไปกระตุกเนี่ย
ไอ้เหี้ยกำลังจะตกใจเลยว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเอาน้ำขึ้นน้ำลงเหรอ
มันใส่ เครดิตเบเบเบนิเฟอร์ทำไมอ่ะ
อ๋อเขาเป็นคนทำให้ Scum ดังในไทย
เครดิตตรงไหนเครดิตตรงไหนเครดิตตรงไหน
ปืนบล็อกคือหลังปืนบล็อกอะ
อ่าผมเห็นบล็อกแล้วล่ะแต่ว่าเครดิตเขาใส่เครดิตเหรอ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย
อะไรวะน่ะปืนใหม่เหรอ
คืออะไรอ่ะ
Bay Riffer ไง
อ๋อบล็อกเหรอ
เรียบร้อยหนึ่งกระบอก
มัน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 เขียนมันเขียน Bay Riffer ด้วยเหรอที่ปืนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมถือให้พี่ดูแล้วกัน
ตรงตรงท้ายปืนตรงนั้นพี่
เห็นไหม เห็นว่า บี อาร์ เอฟ อ่ะ
อ๋อเหรออ๋อเห็นแล้ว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 
เออ
โอ้มันให้เครดิตอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่
อืม
แล้วเหมือนว่าลายข้างลายข้างปืนอ่ะก็
แต่ว่าเอาไปใช้
ก็เป็นโลโก้ของพวกพี่เบนะ
ก็ต้องยอมนะเพราะว่าต้องบอกว่าเบ
เดี๋ยวผมมา
ทำให้เขาได้เงินเยอะมากได้เงินเป็นเยอะมากอ่ะ
หรือเปล่าวะ
แค่นี้จิ๊บจอยเลยอ่ะ
นั่นนะใช่ไหมใช่โลโก้ของพวกพี่เบป่ะข้างปืนอ่ะ
ไม่น่าใช่นะแบบแบบมันกระตุกของเต้ตอนนี้พี่ดูอยู่กระตุกมากเลยอ่ะ
เหรอ
เต้กระตุกนะ
ไม่อะพี่
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ตก
อ๋อผมปรับเล่นสุดอยู่แหละอัลต้า สี่ เค ทุกอย่าง
เออ น่าจะเป็นแต่เมื่อคืนอ่ะข้างนอกว่าเป็นไอเป็นเด็กขึ้นเยอะมากเลยนะ มันมันดีขึ้นไงไม่รู้แต่ของพี่มันน้ำมันแต่เขาวิ่งวิ่งอะเร็ว คือมันโลกว่าโลกว่าเดิมอ่ะแต่ว่า ไม่รู้เดี๋ยวก็ดูออกดูรู้เรื่องอ่ะ
นี่หนึ่งกระบอก บี อาร์ เอฟ เรียบร้อยครับจันเบเข้าเป่าแล้วหนึ่ง
อะไรเดี๋ยวนะที่บ้านบานเลยนะเต้
อะไรนะ
ที่บ้านอะบล็อกบานเลยนะ
บล็อกบานแต่ไม่มีของตาเบเลย
ลูกมันไม่มี
มันไม่ได้มีทุก
เต้เปิดหมดแล้วนะ
มันไม่ได้มีทุกกระบอกนะพี่
อ๋อไปดูมาแล้วออกที่บ้านอ่ะ
ไปดูมาแล้ว
อ๋อ หมายความว่าไงคือบล็อกเหมือนกันแต่ไม่มีแต่มีอาร์ไม่เหมือนกัน
ใช่เนี่ยเนี่ย เนี่ยดูพี่ดูบล็อกสองกระบอกเนี่ยอันนี้คือบล็อกธรรมดาเดี๋ยวผมถือบล็อกธรรมดาให้ดู
เออ
เห็นปะ
แต่ก็รูปแบบเปลี่ยนใช่ไหมรูปแบบก็เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่มันแค่เปลี่ยนเปลี่ยนไอคอนแล้วก็รูปแบบเปลี่ยนนิดหน่อย
อ่าแต่ว่าแต่ไม่มีเบเฟอร์
แต่ว่าของพี่เบเนี่ยมันจะลายเยอะเนี่ย จะมีโลโก้มีชื่อแกท้ายปืนนะ
อ๋อเนี่ยเป็นของ แสดงว่าของหายากวะ หายาก
ก็ไม่เชิงหายากก็เป็น special ขึ้นมาหน่อย
อ่า อ่า สวยดีครับไม่มีอะไรที่พูดถึงกัน
ต้องสะสมเอาไปยิงคน
แต่เบมันใช้บล็อกเก่งนะ เออแต่เบมันใช้บล็อกเก่ง แต่ไม่เคย up skill มันไม่ up skill มีปืนสั้นเลยนะมันไม่ยิงบล็อกเก่งใช่ไหม มันชาร์จเร็วด้วย เบมันใส่เกราะเพราะว่าเรามาเข้าชาร์จ
ใส่
ใส่เหรอ มันวิ่งเร็วมากเลยนะ แต่แต่ ไม่ ใส่เสื้ออาจารย์แดงเราวิ่ง เก่งเนอะ มันเก่งจริงแหละ
เราได้ปืนแล้วฮะ นั่งหามาชั่วโมงกว่าเลย
พี่ดุยพี่ดุยกลับมายังเนี่ย พี่ดุยอ้าว หายไปไหนเนี่ย
ลากผีลงน้ำก่อน มาเลยหนูๆ แม่น้ำเอสี่มันหายว่ะเฮ้ย
ย้ายกลับ ได้ รถพยาบาล
ปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหไม่เข้าพวกได้ไงเนี่ยมานี่ หาต่อไป
ได้
ตอนวิ่งลากไม่มากับเพื่อนนะต้องมาเก็บตกอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พลาดแล้วว่ะ
ถ้าน้ำมันเป็นแบบนี้นี่ถ้ามีคนเอากล่องซ่อนในน้ำนี่สวยเลยนะ
เอาเพื่อนนี่ ทำไมอ่ะเห็นนะเด็ก
มองเห็นนี่
อ่ะแล้วจะทะเลข้างนอกอ่ะ
ยังทะเลข้างนอกเหมือนจะปกตินะ
เป็นทะเลอยู่ไหม อ๋อพอเดิมน้ำแสดงว่ารถรถไอ้พวกนี้ลงเพื่อจะทำให้เล่นกันลื่น
โอ้โห Desert ทอง เฮ้ยโอ้โหเอ้
โอ้ยเต้บอกสุดก็ไม่เจอ
ย
จอด
ปึ๊บ
อะไรบ้าง จอดตามได้ มีวันเทศบาลด้วยเนี่ย
ดูสิมีไหมบนนี้ เรื่องอาวุธนี่ไว้ใจ เอ สี่
ดีแน่ๆ แต่เมื่อวานน่ะพี่ไปฟาร์มบูทแคมป์อ่ะไปคนเดียวอ่ะเออไปกับแบงค์ตามมาพี่ได้ปืนมาห้าหกกระบอกอ่ะแบงค์บอกมันได้เยอะจังเลยไม่รู้ เดินเข้าไอตัวไอโดมอ่ะไม่เจอเดินเข้าเดินเจอเจอแม่งสองกระบอกก็มี
เมื่อวานนะผมได้ปืนพกเยอะมากเลยที่บูทแคมป์จำไม่ได้ว่ากี่กระบอกลงคลิปไว้อยู่
อ่า เออเออ แต่ลูกพี่ขาพี่ไปเอาลูกซองมานะ
เหรอ
ห้าหกกระบอกลูกซองพี่ประมาณหนึ่งพี่
เหมือน
เป็นตัว
มันถ้า drop อันไหนปุ๊บแม่งก็จะไปเวนแบบเป็นเวนั้นไปเลยอ่ะ
อ่ะ ถ้าช่วงไหนตอบระเบิดก็เลยเจอเจอระเบิดควันเจอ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 
เหมือนว่ามันสุ่ม drop ไปว่าถ้าถ้า drop ปืนกลแม่งก็ปืนกลหมดเลยไง
เป็นเป็นเหมือน pattern เลยฮะ
อืม
เซ็ต แพทนิว ไป ก็ใส่ในวัด มา มา
โอ้โหวิ่งไวจัดยืนปั๊บวิ่งเลยเฮีย อย่า
ไอตัวไอตัวเนี้ยแม่งตายง่ายแต่แม่งก็แม่งโดนเร็วมาก พี่ไปเลยพี่โดนทุกทีเลยอะไปหลัง โดนทุกทีเลย ตัวพี่อ้วนเลยมั้ง
ไปไปไปของไปเก็บก่อน